ใหม่ GlowX Fiber Fit ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวแรกในเครือ Dr.Jill สัมผัสประสบการณ์ใหม่ของการรวมไฟเบอร์ และจุลินทรีย์ชั้นดีไว้ในที่เดียว ครั้งแรกในไทยของนวัตกรรม 4 Synergist เพื่อการไดเอทอย่างถูกสุขลักษณะ ผสาน 4 พลังการทำงานร่วมกัน Soluble Fiber ตรงเข้าจัดการลดการดูดซึมไขมันและน้ำตาล Insoluble Fiber ช่วยขจัดสิ่งตกค้าง เพื่อการขับถ่ายคล่องตัว พรีไบโอติก อาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ ช่วยดูดซับสารพิษ ปรับสมดุลทางเดินอาหาร โปรไบโอติก เพิ่มจุลินทรีย์ชั้นดี เพื่อการขับถ่ายที่สมดุล ร่างกายแข็งแรง ผ่านการศึกษาค้นคว้าโดยทีมผู้เชี่ยวชาญระดับโลก และได้รับการเผยแพร่ในวารสารวิชาการ ระดับนานาชาติ จัดเต็มให้คุณเลือกถึง 3 รสชาติ รส Mixed Fruit Punch สดชื่นกับรสพันช์อร่อย หอมหวาน กลิ่นมะขาม อร่อย ดื่มง่าย ได้รสมะขามเต็มๆ กลิ่นเลมอนและมานูก้าฮันนี่ หอมอร่อย เปรี้ยวหวานลงตัว ตัวช่วยไดเอทอย่างถูกสุขลักษณะ ดูแลหุ่น ดูแลรูปร่าง ดูแลสุขภาพ GlowX Fiber Fit ซองนี้เลย